ยอดนะครับพี่น้องยอดนะครับ
มารถมารถมารถ
ขอบคุณเจ้าภาพนะครับนี่คือบุญใหญ่นะครับบุญบารมียิ่งใหญ่ของคณะเจ้าภาพเรา
ขอให้รวยต่อนะขอให้รวย
ขอให้รวยต่อนะฮะขอให้รวยต่อนะครับ
ยังไม่หมด
ขอให้รวยครับ
ไม่แบ่งไม่แบ่งมาเนาะ
คุณพ่อมาขอให้รวย
เนี่ยเจ้าภาพใจดีเนี่ยไม่แบ่งมา เนี่ย
ขอให้รวย รวย
ไม่ได้ยัง ไปเนี่ย เขาอ่ะไม่ได้ยังนะ
ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเป็นปีและขอให้รวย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 อาทิตย์มาช่วยงานบุญวันนี้
ครับครับ
ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเป็นปีและขอให้รวยขอให้รวย ฟังฟังขอให้สวยสวยถ้าคุณมีลูกหญิงลูกชายให้ว่านอนสอนง่ายดีด้วย
ใส่ใส่เปล่าวะ
ให้สวยสวย
ใส่ใส่เปล่าวะ
ขอให้รวยขอให้รวยอาทิตย์มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเป็นปรีและขอให้รวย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  ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเป็นปรีและขอให้รวยขอให้ขอให้รวยขอให้รวย ขอให้ทุกคนโชคดีได้รางวัลกันทุกคนเลยนะครับ ยืนส่วนๆนะครับเจ้าภาพนะพี่น้อง ขอให้ได้รางวัลกันทุกคนนะครับท่านไหนที่ได้รางวัลก็ขอให้ไปรับแลกที่บ้านเจ้าภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นรางวัลเล็กรางวัลใหญ่ ทางเจ้าภาพภูมิใจที่
แบ่งกันไหน
มีให้พี่น้องได้มีความสุขวันนี้แล้วก็ร่วมสืบสานความสนุกสนานด้วยทีมงานคอนเสิร์ตเพชรมณีนะครับกับลูกหลานที่มาแห่บุญกุศลในวันนี้
โอ้ย ได้รางวัลแบ่งกันด้วยนะ
ขอให้ทุกคนทำตัวน่ารักและก็เป็นที่รักของนะครับพี่น้องแบบนี้ตลอดไปนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับผลงานการแสดงไม่ว่าจะเป็นการแห่รอบหมู่บ้านนะครับหรือจะเป็น นะครับหมอลำนะครับเป็น ลำซิ่งนะครับลำ เพลินหรือว่าลำเดินขอนแก่นนะครับเป็นลำเรื่องตะกอนทางขอนแก่นนะครับทางทีมงานมีเอาไว้รับใช้พี่น้องทุกรูปแบบเลยทีเดียวนะครับยังไงก็เรียนเชิญติดต่อทางคณะเจ้าภาพก็ได้หรือว่าโทรไปที่ ศูนย์ แปด สาม สาม หก แปด เก้า แปด สี่นะครับหรือจะเข้าไปดูในนะครับ YouTube หรือ Facebook นะครับติดต่อกันได้ทุกวันนี้นะครับโลกโซเชียลติดต่อได้ทุก นะครับเส้นทางกันเลยทีเดียวนะครับ
ครับก็สนุกสนานกันต่อนะครับ
เอาช่วงนี้
ก็ไปรับแบบ
ส่งต่อกันในช่วงรำ